สำหรับหลายๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมเมอร์หรือว่านักแต่งคอมพิวเตอร์เนี่ย ผมเชื่อว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันดีอยู่แล้วกับแบรนด์ ASUS นะครับ ต้องบอกกันตรงๆเลยนะครับว่า ASUS เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสปอนเซอร์ของผมนะครับ แล้วก็ทางโรงงานของ ASUS เนี่ยเขาก็ออกแบบเคสมาโดยอิงจากการใช้งานหรือว่า segment ต่างๆ ของผู้ใช้ เขาอยากให้ผมเนี่ยพาไปเจาะลึกถึงตัวเคสของเขานะครับ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปรู้จักว่าเคส ASUS เนี่ยมันมีกี่แบบ แล้วแบบไหนที่เหมาะกับคุณ เรามาดูภาพรวมกันก่อนนะครับ เคสของทาง ASUS เนี่ยเขาจะแบ่งได้กว้างๆ สอง กลุ่มด้วยกันนะครับ ก็คือกลุ่มที่เป็น gaming แล้วก็กลุ่มที่เป็น non gaming นั่นเอง ถ้าเป็นกลุ่มที่เป็น gaming นะครับ อย่างแรกเนี่ยดีไซน์จะดุดัน แล้วก็มีไฟ เอ อาร์ จี บี เต็มระบบ อย่างที่สองนะครับ รองรับการ์ดจอขนาดใหญ่ แล้วก็ชุดระบายความร้อนเนี่ยใส่กันได้แบบจัดเต็มเลย อย่างที่สามนะครับ เคสในกลุ่ม gaming เนี่ยมันก็จะมีฟีเจอร์ต่างๆ ซึ่งเฉพาะเจาะจงเลยนะครับสำหรับสายเล่นเกม สายแต่งเคส หรือว่าสาย Modify ไม่ว่าจะเป็นรองรับบอร์ดซ่อนสายนะครับ หรือว่าเป็น Temper Glass ทั้งสองด้าน แม้กระทั่งบางตัวเนี่ยเขาก็จะมี Hub เอ อาร์ จี บี เพื่อ control แสงไฟต่างๆ ในเคสมาให้ ส่วนทางฝั่งที่เป็น Non Gaming นะครับ ก็จะเน้นไปทางเรียบหรู ดูดีเน้นการใช้งานจริงนะครับ อย่างแรกนะครับเป็นเรื่องของดีไซน์ ภาพรวมมีความมินิมอลนะครับ ดูสะอาดสะอ้าน เหมาะกับออฟฟิศหรือบ้านที่ต้องการความเรียบร้อย ข้อที่สองนะครับเด่นๆเลยสำหรับกลุ่ม Non Gaming เนี่ยก็คือจะไม่มีไฟ เอ อาร์ จี บี มารบกวนสายตานะครับ จะเน้นให้เราสบายตาในการทำงานมีสมาธินะครับ แล้วก็เน้นไปที่ทางลมที่ดีไว้ก่อนสำหรับข้อที่ สาม ของกลุ่ม Non Gaming เนี่ยก็คือว่ารองรับอุปกรณ์ต่างๆ ได้ครบถ้วนอ่าเพราะว่ากลุ่มนี้ส่วนมากจะโฟกัสไปที่การใช้งานเป็นหลักมากกว่านะครับ ก็จะออกแบบให้รองรับอุปกรณ์ต่างๆ ได้ครบครันนะครับ หลังจากเรารู้จักทั้งสองกลุ่มไปแล้วเนี่ย ทีนี้เดี๋ยวผมจะแยกย่อยเจาะลึกเข้าไปอีกว่าในแต่ละกลุ่มเนี่ยมันมีซีรีส์ไหนบ้างนะครับ line product ของเคส ASUS นะครับที่อยู่ในหมวดหมู่ gaming เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันนะครับ อาร์ โอ จี Strix แล้วก็ TUF นะครับ ส่วนเคสที่เป็นกลุ่ม Non Gaming เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สอง ซีรีส์ด้วยกันนะครับ ก็คือ Pro Art แล้วก็ Prime อ่าเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันดีกว่าว่า ในแต่ละรุ่นของเคสเนี่ยมันมีรายละเอียดยังไงบ้างครับ เรามาที่ซีรีส์แรกของฝั่ง gaming กันก่อนดีกว่านะครับ ก็คือซีรีส์ อาร์ โอ จี นั่นเองนะครับสำหรับตัวหนังสือ อาร์ โอ จี กับลูกตาแดงๆเนี่ยความหมายมันคือ Republic of Gamer นะครับ จุดเด่นของซีรีส์นี้เนี่ยก็ตามชื่อเลยนะครับ ก็คือเขาจะมุ่งเน้นการพัฒนาออกแบบผลิตภัณฑ์เนี่ยให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการเล่นเกม ไม่ได้เน้นแค่ความแรงนะ แต่ว่าใส่ใจในการดีไซน์ที่ดุดันนะครับไฟ อาร์ จี บี จัดเต็มสวยงาม แล้วก็เทคโนโลยีเฉพาะทางนะครับ เช่นระบบเสียงที่มี เอ ไอ คอยควบคุม ระบบของการระบายความร้อนที่พิเศษหรือว่าทำมาให้แบบจัดเต็มเลยนะครับ แล้วก็การเชื่อมต่อที่ลื่นไหลเหมาะกับการเล่นเกม เคสนะครับที่อยู่ในกลุ่ม อาร์ โอ จี เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้บ้านเราเนี่ยมีอยู่หนึ่งซีรีส์ก็คือ Hyperion นะครับ จี อาร์ เจ็ดศูนย์หนึ่ง ต้องบอกว่า Hyperion เนี่ยเป็นสุดยอดเคสระดับเรือธงและของ ASUS ที่ออกแบบมาเพื่อเกมเมอร์โดยเฉพาะเลยนะครับ ราคาตอนนี้ก็จะอยู่ประมาณหมื่นกลางๆ ทีนี้เราไปดูกันดีกว่าว่า Hyperion เนี่ยมันเหมาะกับใครนะครับ ในกลุ่มแรกนะครับที่ผมคิดว่าเหมาะกับ Hyperion เนี่ยหนีไม่พ้น Hardcore พี ซี Gamer แน่นอนนะครับ เหตุผลหลักๆเนี่ยเป็นเรื่องดีไซน์ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าตัว Hyperion เนี่ยดีไซน์ได้โฉบเฉี่ยวนะครับ ดุดันเหมาะสำหรับอยู่บนโต๊ะสตรีมเมอร์หรือว่าเกมเมอร์ที่อยากจะได้ความทันสมัยอ่ะถ้าใครที่รู้ตัวว่าเป็นสาย พี ซี เป็นเกมเมอร์ที่ชอบความสุดเนี่ย Hyperion เนี่ยมันใส่การ์ดจอยาวๆได้นะครับ แล้วก็มีจุดติดตั้งหม้อน้ำทั้งทางด้านหน้าและทางด้านบน ฉะนั้นเนี่ยเรื่องการระบายความร้อนเนี่ยจะเอาไปทำเป็นชุดน้ำปิดหรือน้ำเปิดเนี่ยสบายเลย มันเป็นความลงตัวระหว่างความเท่แล้วก็ความหรู ที่ผมแนะนำกับกลุ่มเกมเมอร์ที่เป็น hardcore เนี่ยเพราะว่าภาพรวมล้วนๆเลย แต่ก็ยังได้ performance ในการทำงานด้วยไงเรื่องการระบายความร้อน แต่ว่าถ้าคุณเป็นสายแต่งคอมเป็นนัก modify Hyperion ก็เหมาะกับคุณอีกเหมือนกันนะครับ เพราะว่า Hyperion เนี่ยมันเป็นเคสที่มีลูกเล่นต้องบอกเลยนะครับ มันมีทั้งขาค้ำการ์ดจอที่เป็นอลูมิเนียมอ่ะ มีลิ้นชักเก็บของมาให้นะครับ เป็นลิ้นชักที่เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ รวมถึงฝาข้างทั้งสองข้างเนี่ยเป็นบานพับ ซึ่งสามารถถอดออกได้ด้วยเผื่ออยากจะเปิดฝาใหม่โชว์ฮาร์ดแวร์ข้างในหรือว่าอาจจะเอาไปทำเพิ่มเนี่ยสะดวกเลยนะครับ อีกเรื่องนึงครับ Hyperion เนี่ยมันมี light box มาให้ด้านข้างเมนบอร์ดนะครับ รวมถึง hub สายไฟทางด้านหลังด้วย ใครที่ชอบแต่งคอมอยากจะโมตรงบริเวณบล็อก light ให้เป็นลวดลายที่มันเป็นเฉพาะเนี่ย ตรงนี้ก็เหมาะกับคุณเลยนะ แล้วก็สำคัญที่สุดเลยนะ มันเป็น full modular case คือตัวมันเองเนี่ยสามารถถอดแยกได้ทั้งตัวเลยนะ จะเอาไปทำลวดลายหรือเอาไปทำสีสันเฉพาะที่เราอยากทำเนี่ยได้เลย เพราะว่าถอดได้ทั้งตัวเลย ผมการันตีนะครับ อีกกลุ่มนึงเนี่ยกลุ่มนี้เหมาะกับ Hyperion เหมือนกันนะครับ คือคนที่กำลังมองหาความพรีเมียม เพราะ Hyperion เนี่ยดีไซน์เข้ามาเป็น X frame นะแล้วก็ตัวขาเคสทั้งด้านบนและด้านล่างเนี่ยเป็นอลูมิเนียมนะครับ วัสดุต่างๆนานาเนี่ยถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน ถ้าเปิดฝาหลังมาเนี่ยก็จะเจอฝาอีกหนึ่งบานสำหรับปิดสายไฟนั่นเอง สุดท้ายนะครับต้องบอกว่าถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลในความแรง แต่ยังอยากได้ความหรูแล้วก็อาจจะไม่อยากทำอะไรมาก แต่ว่ามองหาความพรีเมียม Hyperion จี อาร์ เจ็ดศูนย์หนึ่ง เนี่ยคำตอบแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ธรรมดา ตัวสีขาวสีดำหรือว่าจะเป็นซีรีส์ที่เป็น Limited อ่ะ Evangelion เป็นเคสที่สวยแบบเดิมๆ แล้วก็พรีเมียมจริงๆนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ ROG ต้องบอกว่าเคสที่อยู่ในซีรีส์นี้เขามีอยู่แค่รุ่นเดียวแหละก็คือ จี อาร์ เจ็ดศูนย์หนึ่ง ซีรีส์ต่อมานะครับก็คือ Strix นั่นเองสำหรับ Strix เนี่ยเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ซึ่งอยู่ใน line Product ที่เป็น gaming ของ ASUS นะครับ หลายๆคนนะครับอาจจะเข้าใจผิดไปบ้างว่าตัว Strix เนี่ยก็คือ ROG ต้องบอกว่า Strix มันเป็นซีรีส์แยกย่อยของมันเองเลยนะครับ แล้วก็มีความแตกต่างที่มันชัดเจนกับ ROG นะสำหรับซีรีส์ ROG นะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นซีรีส์ที่เน้นความสุดทุกอย่างเลยนะครับ ส่วนซีรีส์ Strix เนี่ยถูกวางไว้เป็น Mid to High มันจะแยกกับ ROG เป็นซีรีส์รองลงมานะครับ ความต่างก็คือตัว Strix เนี่ยจะเน้นที่ความฉ่ำของไฟ เอ อาร์ จี บี มากกว่านะครับ รวมถึงราคาที่ย่อมลงมาจาก ROG ด้วยนะครับสำหรับเคสนะครับที่อยู่ในกลุ่มของ Strix เนี่ยมีอยู่หนึ่งตัวก็คือ Helios นั่นเอง เจ้า Helios เนี่ยมันเป็นเคสที่ถูกวางไว้เป็น Mid to High นะ ออกแบบมาเพื่อคนที่อยากได้ความหล่อ ความเท่แล้วก็เห็นไฟฉ่ำๆหน่อย Helios เนี่ยตอนเนี้ยราคามันจะอยู่ที่ประมาณหมื่นหนึ่งบวกลบ ทีนี้เนี่ย Helios เหมาะกับใคร ต้องบอกว่ากลุ่มแรกเนี่ยที่เหมาะกับตัว Helios เนี่ยคงไม่พ้นเกมเมอร์แน่นอนนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยทางด้านหน้ามันมีไฟ เอ อาร์ จี บี แล้วก็ดีไซน์ให้เป็นกระจก สาม ด้านเลยนะ ทั้งสองข้างแล้วก็ทางด้านหน้าด้วย ส่วนด้านบนก็เฟี้ยวอยู่นะ เป็นหูหิ้วแต่ลายมันสวยไง ถ้าคุณเป็นเกมเมอร์แล้วมีงบสักหมื่นหนึ่งสำหรับตัวเคสเนี่ย ผมมั่นใจเลยว่า Helios เนี่ยมันจะเป็นจุดดึงสายตาบนโต๊ะคอมแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับ ต้องบอกว่าเป็นข้อได้เปรียบของตัว Helios เลย เคสเดิมๆมันเนี่ยสามารถตั้งการ์ดจอได้นะ โดยที่ไม่ต้องไปซื้อตัวตั้งการ์ดจอเพิ่ม อ่า มันต่างกับ Hyperion ตรงนี้สำหรับสายแต่งคอมนะครับ สาย Modify ก็ยังเหมาะกับคุณอยู่ อ่ะ อย่างแรกเด่นๆเลยนะ คือมันมีหูหิ้ว เราจะยกไปทำถอดโยกย้ายอะไรอย่างเงี้ย มันเหมาะมากเลยนะครับ หูหิ้วด้านบนเนี่ยมันรับน้ำหนักได้ถึง ห้าสิบ โลเลยนะครับ นอกจากหูหิ้วแล้วเนี่ย ตัวโครงสร้างหลักของตัว Helios เนี่ย มันเป็นอลูมิเนียมนะ แล้วก็บานฝาทั้งสามเนี่ยเป็น tempered glass ฉะนั้นเนี่ยแข็งแรงแน่นอนนะครับ ไม่ว่าคุณจะไปเจาะจะไปตัดไปโมเพิ่มหรือไปทำอะไรเนี่ย ตัวนี้ก็เหมาะนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นข้อดีสำหรับบางคน แต่อาจจะเป็นข้อเสียกับบางคนก็ได้ก็คือว่าตัว Helios เนี่ยพื้นที่บริเวณสำหรับติดตั้งเมนบอร์ดเนี่ยจะเรียบกว่า Hyperion นะครับ ใครที่อยากจะเจาะหรือว่าอยากจะโมเพิ่มอะไรเนี่ยง่ายเลยเพราะว่ามันจะเป็นพื้นที่เรียบซะส่วนใหญ่ คือสวยตอนมองแต่ว่ายากตอนประกอบนิดนึงนะครับ เพราะว่ารูต่างๆเนี่ยมันจะถูกแอบไว้ในตำแหน่งที่หลบสายตา ฉะนั้นเนี่ยการลอดสายไฟอาจจะลำบากสักนิดนึงนะครับ อาจจะต้องวางแผนในการประกอบ แต่ภาพรวมมันสวยอยู่แล้วแหละ เพราะมันเรียบ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำสำหรับ Helios เนี่ยก็คือว่าคนที่ต้องการความครบ จบแล้วก็สวย เพราะว่าตัว Helios เนี่ยเดิมๆเนี่ยมันมาครบอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟเป็นพัดลม แล้วก็จะเป็น hub รวมถึงตัว control ไฟที่สามารถเปลี่ยนสีได้จากทางด้านหน้าเคสเลย ประกอบปุ๊บสวยปั๊บไม่ต้องทำอะไรเยอะเนี่ย Helios เลยนะครับ ตัวนี้ผมก็แนะนำในงบหมื่นหนึ่งบวกลบนะครับ มาที่ซีรีส์ TUF กันบ้างดีกว่า ต้องบอกว่า TUF เนี่ยมันอยู่ใน gaming ก็จริง แต่ว่าเดิมเนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่เน้นความแข็งแรง แต่ตอนเนี้ย ASUS ผลักให้มันอยู่ในหมวด gaming แล้ว คุณอาจจะเห็นโลโก้คุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างว่า TUF Gaming สำหรับซีรีส์ TUF นะครับ ที่ไปที่มาของ TUF เนี่ยมันย่อมาจาก The Ultimate Frost นะครับ มันคือกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่แต่ก่อนเนี่ย ASUS เนี่ยยังไม่ได้วางมันเป็น gaming นะ แต่ว่าจัดอยู่ในหมวดที่มีความแข็งแรงสูง ยุคก่อนนู้นเนี่ยเมนบอร์ดที่เป็นกลุ่ม TUF เนี่ยจะมีประกันที่มันเยอะกว่าเมนบอร์ดกลุ่มปกตินะครับ TUF เนี่ยเหมาะกับเกมเมอร์ที่ใช้งานหนัก ใช้งานยาวนาน ใช้ทนใช้ถึกเนี่ย TUF เนี่ยเหมาะเลย ซีรีส์ TUF เองเนี่ยก็จะเป็นซีรีส์ที่มีกลุ่มแยกย่อยของเคสเยอะที่สุดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันดีกว่านะครับสำหรับซีรีส์ TUF เนี่ยก็คือ TUF Gaming อ่ะ จี ที ห้าศูนย์สอง นั่นเอง ตัว ห้าศูนย์สอง เนี่ยมันจะเป็นเคสซึ่งแบ่งเป็นสอง chamber นะ chamber แรกเนี่ยทางด้านหน้าก็จะเป็น Full Panoramic ส่วน chamber ทางด้านหลังเนี่ยเป็น chamber สำหรับการจัดวางฮาร์ดแวร์อ่ะสำหรับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะยกมาพูดเป็นตัว ห้าศูนย์สอง ตัวใหม่แล้วกันตัว Horizon นะครับ ซึ่งราคาก็จะต่างกับตัวธรรมดาพอสมควร แต่สิ่งที่คุณได้มาเนี่ยคือ light bar พอเวลามี light bar เนี่ยมันดูหรูขึ้นมาเยอะครับ แล้วก็ ห้าศูนย์สอง เดิมเนี่ยมันจะมีเสา อันนี้โฉมใหม่ปรับโครงสร้างเอาเสาด้านหน้าออกให้มันเป็น full panoramic นะครับ ภาพของความเป็นเคส gaming เนี่ยกลับมาทั้งหมดเลยสำหรับ จี ที ห้าศูนย์สอง นะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวธรรมดาเนี่ยราคาจะอยู่ประมาณ หกพัน บวกลบนะครับ ส่วนตัวที่เป็นมี light bar ตัว ห้าศูนย์สอง Horizon เนี่ยราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย บวกลบ จะแพงกว่ากันหน่อย จี ที ห้าศูนย์สอง เหมาะกับใครต้องบอกว่ากลุ่มแรกเนี่ย hardcore gamer แน่นอนนะครับ อันนี้ผมยังยืนยันอยู่นะว่า ถ้าใครเป็นเกมเมอร์เนี่ย TUF ก็ยังเหมาะกับคุณอยู่ เพราะว่ามันเป็นสอง chamber ไง chamber ทางด้านหน้าเนี่ยมันเป็น full panoramic เวลาวางอยู่บนโต๊ะคอมเนี่ยมันก็ยังเป็นเคสที่สามารถโชว์ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ภายในเคสได้นะครับ แล้วตัวเคสเองเนี่ยก็รองรับฮาร์ดแวร์ได้แบบเต็มสูบอะครับ เพราะว่ามันมีพื้นที่เยอะนะครับ ไม่ต้องกังวลถึงฮาร์ดดิสก์แล้วก็ power supply ฉะนั้นด้านหน้าเนี่ยคุณจะใส่การ์ดได้สุดๆไปเลย รวมถึงหม้อน้ำแล้วก็พัดลมด้วย ที่สำคัญนะครับที่ผมมองว่า จี ที ห้าศูนย์สอง เนี่ยเหมาะกับ Hardcore Gamer อยู่เนี่ย เพราะว่ามันจุพัดลมได้maximum นะ สิบสาม ตัว อันนี้ผมลองยัดมาแล้ว ฉะนั้นเนี่ยเวลามันไปตั้งอยู่บนโต๊ะเกมเมอร์เนี่ย ทั้งเย็นทั้งสวยตอบโจทย์เลยนะครับ เป็น Full Panoramic ด้วยสำหรับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ต้องบอกว่าเหมาะกับ จี ที ห้าศูนย์สอง ก็คือกลุ่มที่ชอบ modify คอมพิวเตอร์ กลุ่มที่ชอบแต่งคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะว่าตัว TUF เนี่ยมันเป็นสอง chamber นะ มันจะเป็น ทางด้านหน้าโชว์ฮาร์ดแวร์ ทางด้านหลังสำหรับซ่อนฮาร์ดแวร์ ทีนี้เนี่ยเวลาทำชุดน้ำเนี่ยสนุกเลย เพราะว่ามันซ่อนแท้งเอาไว้ด้านหลังก็ได้ หรือว่าจะมี distro plate มาคั่นตรงกลางระหว่างฝั่ง chamber หน้าแล้วก็ chamber หลังก็ยังทำได้ อันนี้สายโมผมว่าถูกใจเลยล่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตัวบานฝาข้างนะครับ ต้องบอกว่าเป็นแบบ toolless ใช้กดทางด้านหลังเอาก็เปิดฝาได้แล้วก็เรา management สิ่งต่างๆ ได้ง่าย ๆนะครับ ที่สำคัญทางด้านบนมีหูหิ้ว <laughs> อันนี้หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเคสมีหูหิ้วมันมันดูตลก แต่คือผมบอกเลยนะว่าหูหิ้วเนี่ยมันก็มันก็ไม่ได้แย่ มันก็เป็นของตกแต่งได้นะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบมันถอดออกได้นะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เวลาคุณต้องยกเคสหนักๆเนี่ย การมีหูหิ้วเนี่ยมันช่วยคุณได้เยอะนะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำให้ลองมาใช้ตัว จี ที ห้าศูนย์สอง ที่สุดเนี่ยก็คือว่ากลุ่มของครีเอเตอร์ต่างๆนานานะครับ คือทางด้านหลังนะครับ เอส เอส ดี Hard Disk เนี่ยจุได้เยอะมากนะครับ จากที่ผมใช้อยู่เนี่ย Hard Disk สี่ ลูกเนี่ยกำลังสบายเลย แล้วก็สามารถถอด Hard Disk ย้ายไปเครื่องอื่น หรือเอาเครื่องอื่นย้ายเข้ามา เพราะว่าตำแหน่งที่เขาออกแบบมาเนี่ย เราจะปลดตัว SATA ก็ง่าย ปลดตัว Hard Disk ก็ง่ายขึ้นไปอีก ผมสรุปง่ายๆแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเคสที่เป็น Full Panoramic แต่จุพัดลมได้ถึง สิบสาม ตัวเลยนะ ทางลมหายห่วง แล้วก็มีความเรียบร้อยแบ่ง section ทั้งทางด้านโชว์และทางด้านซ่อนฮาร์ดแวร์เนี่ย จี ที ห้าศูนย์สอง Horizon คือคำตอบครับ มาที่ตัวต่อไปกันดีกว่านะครับ เป็นรุ่นรองทั้งเรื่องราคาแล้วก็ขนาดด้วยก็คือ จี ที ห้าศูนย์หนึ่ง อ่ะ เป็น TUF เหมือนกันแต่ตัวเนี้ยมันจะมี cover มาให้นะครับ แข็งแรงทนทานสำหรับใครที่อยากใช้งานยาวๆนะครับ ค่าตัวเนี่ยจะถูกกว่าตัว ห้าศูนย์สอง ค่าตัวจะอยู่ประมาณ สี่พัน ถึง สี่พัน กลาง แล้วแต่ร้านขายนะ ตัวนี้เหมาะกับใครกลุ่มแรกก็คือว่ากลุ่มของเกมเมอร์ที่อยากจะได้เคสดีๆ มีมาตรฐานใช้งานไปยาวๆสำหรับ ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยผมมองว่าเป็นเคสที่ค่อนข้างคุ้มค่า เพราะว่าใน range ราคานี้เนี่ยก็จะมีพัดลมติดเคสมาให้ สี่ ตัวนะครับ ทางด้านหน้า สาม แล้วก็ทางด้านหลัง หนึ่งอ่าเป็น สิบสอง เซนนะทางด้านหน้า ทางด้านหลังเนี่ยจะเป็น สิบสี่ เซน ส่วนทางด้านบนเนี่ยไม่มีพัดลมมาให้ แต่ว่ามีพื้นที่สำหรับติดตั้งชุดน้ำมาตรฐาน สาม ตอนนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ มิล แล้วก็กระจกด้านข้างก็ยังพอมองเห็นฮาร์ดแวร์ได้บ้างอ่าตัวนี้ต้องบอกว่าเหมาะสำหรับเกมเมอร์ที่ยังอยากได้เคสที่มีความแข็งแรงอยู่ แล้วก็ไม่อยากให้ไฟมันมากวนสายตาเวลาเล่นเกม คือตัว ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยพอเวลาประกอบใช้งานเนี่ยไปอยู่บนโต๊ะของเกมเมอร์มันก็ไม่ได้แย่ เพราะว่าตัวเคสเนี่ยมันมีดีไซน์มันจบมาจากโรงงานของมันเองอยู่แล้วนะครับสำหรับกลุ่มที่สองนะครับก็คือกลุ่มที่ชอบแต่งคอมหรือชอบโมคอม ตัว ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยมันมีเปลือก เราสามารถถอดเปลือกไปทำสีก็ได้หรือว่าเอาไปทำลวดลายไปตัดไปเจาะได้ตามสบายเลยนะครับพอทำเสร็จแล้วก็เอามาติดตั้งกับที่เดิม ตัว ห้าศูนย์หนึ่ง เนี่ยเหล็กมันหนามากนะครับ เหล็กที่เป็นโครงสร้างเนี่ย หนึ่งจุดห้า มิลนะ เคสปกติทั่วไปจะประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง หนึ่ง มิล โคตรแข็งเลยครับตัวเนี้ย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือตัวนี้เขาก็ยังมีความเป็น TUF Gaming อยู่ก็คือมีหูหิ้วมาให้ หูหิ้วทางด้านบนเนี่ยทาง ASUS เขาก็เคลมว่ารองรับน้ำหนักได้ถึง สามสิบ โล ก็อาจจะน้อยกว่าตัวใหญ่หน่อย เอาอย่างนี้แล้วกัน ถ้าคุณกำลังมองหาเคสที่มีความแข็งแรงนะครับ ชอบอะไรง่ายๆอ่ะดีไซน์จบจากโรงงาน ปรับไฟได้ที่หัวเคส แล้วก็มีจุดเก็บสายไฟที่ มีตัวล็อกสายมาให้แล้ว ตัวนี้ก็คือตอบโจทย์เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาที่ TUF Gaming จี ที สามศูนย์สอง กันมางดีกว่า เป็น Mid Tower ขนาดมันจะย่อมลงมาหน่อยนะครับ มันออกแบบมาสำหรับคนที่ต้องการความแข็งแรงด้วย แล้วก็อยากได้การระบายความร้อนแบบจัดเต็ม แล้วก็จะมาในขนาดที่ไม่ใหญ่มาก แต่ว่ารองรับเทคโนโลยีล่าสุดของทาง ASUS ก็คือบอร์ดกลุ่มที่เป็น บี ที เอฟ บี ที เอฟ นะครับ ย่อมาจาก Back to the Future นะครับ จุดเชื่อมต่อสายไฟเนี่ยมันจะถูกย้ายมาทางด้านหลังแล้ว มันก็เป็นที่มาของคำว่า Back to the Future อนาคตใหม่อยู่ทางด้านหลังนั่นเอง อ่า มันเป็นดีไซน์ใหม่นั่นแหละ บี ที เอฟ สำหรับ จี ที สามศูนย์สอง เหมาะกับใคร ข้อแรกเลยเนี่ย คนที่ต้องการ Airflow แบบขั้นสุดอะอยากได้ทางลมดีๆ ไม่ได้เน้นดีไซน์อะไรมากนัก เน้นการใช้งานไว้ก่อนอ่ะเน้น Airflow นะครับ ตัวเคสเนี่ยก็จะมีพัดลมติดเคสมาให้ สี่ ตัวนะครับ ขนาด สิบสี่ เซนเนี่ย หน้า สาม หลัง หนึ่ง ทางด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นตะแกรงแล้วก็มีฟิลเตอร์กันฝุ่นแบบเต็มพื้นที่เลยนะ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าพื้นที่ส่วนใหญ่ของ สามศูนย์สอง เนี่ยออกแบบมาเพื่อ Airflow โดยเฉพาะเลยนะครับ มันก็เป็น สอง ส่วนแหละ ส่วนของโครงสร้างที่เน้นการถ่ายเทลมที่ดี ส่วนที่ สอง ก็คือพัดลมเดิมที่ติดมาให้เนี่ยเป็นขนาด สิบสี่ ทั้งหมด มันก็ตอบโจทย์แล้วสำหรับคนที่ต้องการเรื่อง Airflow ดีๆ อีกกลุ่มหนึ่งที่ผมมองว่ายังเหมาะอยู่นะสำหรับเคสตัวนี้ก็คือว่าคนที่ชอบ modify คอมพิวเตอร์ คนที่ชอบตกแต่งคอมพิวเตอร์ เพราะว่าเคสตัวนี้เนี่ยมันรองรับบอร์ดซ่อนสาย ฉะนั้นเนี่ยคนที่กำลังมองหาเคสโล่งๆ เรียบๆ ไม่มีสายไฟมากวนตาเนี่ยตัวนี้เหมาะเลย ที่สำคัญนะครับ พื้นที่เก็บสายไฟทางด้านหลังเนี่ยตัวเนี้ยมันจะมีให้เกือบสี่เซนเลยนะ เพราะว่าเขาขยับพื้นที่ออกมาให้มันพอสำหรับการหักงอของตัวสาย power supply มันเลยเป็นประโยชน์กับสายอื่นๆด้วย เราก็จะได้พื้นที่ที่มันสบายๆอ่ะทางด้านหลัง เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเคสที่เรียบง่ายแต่ดูดีมี performance ในการระบายความร้อนแบบจัดเต็มเนี่ยตัวนี้เลยผมอยากแนะนำเลยนะ ถึงตัวมันจะเป็นตะแกรงสี่เหลี่ยมง่ายๆเนี่ยแต่ว่าภาพรวมเนี่ยพอเวลามันมันวางเทคโนโลยีใหม่แบบ บี ที เอฟ เข้าไปแล้วเนี่ยมันดูน่าใช้มากนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาตัวสุดท้ายของซีรีส์ TUF กันบ้างดีกว่านะครับ คือน้องเล็กสุดเลยก็คือตัว สามศูนย์หนึ่ง นั่นเอง จี ที สามศูนย์หนึ่ง เนี่ยครับมันเป็น Mid Tower ที่ออกแบบมาค่อนข้างสมดุลระหว่างราคาที่สบายกระเป๋า แล้วก็ภาพรวมของตัวเคสรวมถึงฟังก์ชันที่ให้มาด้วยนะครับ ค่าตัวมันเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน กลางถึง สามพัน มันเหมาะกับเกมเมอร์งบจำกัดหรือเป็นตัวเริ่มต้น เพราะว่าการ์ดจอที่รองรับเนี่ยมันจะรองรับการ์ดจอรุ่นกลางๆได้ ใครที่ไม่ได้ใช้คอมหนักหน่วงมากนะครับ ประกอบใช้งานทั่วไปการ์ดจอไม่เกิน สามสิบ เซนเนี่ย อ่าตัวนี้เหมาะเลย เดิมๆเนี่ยก็จะมีพัดลมติดเคสมาให้ สี่ ตัวนะครับ ก็คือทางด้านหน้า สาม ทางด้านหลัง หนึ่ง ก็เป็นพัดลมขนาด สิบสอง เป็น อาร์ จี บี นะครับ แล้วก็รองรับ Aura Sync ด้วย มีกระจกข้างเป็น Temper Glass มาให้ ต้องบอกว่าโชว์ได้บ้าง ที่สำคัญเนี่ยมันก็จะมี section ของการบัง Power Supply อยู่ เราก็จะมีพื้นที่ในการเก็บสายไฟทางด้านล่าง แต่ถ้าใครอยากจะเอาไปโมหน่อยก็ก็ได้นะ เพราะว่าตัวเปลือกมันอ่ะมันเป็นความลงตัวระหว่างสายคาดที่ตกแต่งกับตัวดีไซน์ของเปลือก ถ้าใครอยากจะเอาไปโมเพิ่มก็ได้เลยสบาย ถ้าคุณกำลังมองหาเคสเริ่มต้นที่อยู่ในกลุ่ม TUF Gaming อ่ะมีสายคาดสวยๆ แล้วก็ ขนาดย่อมๆไม่ใหญ่มาก ตัวนี้ตอบโจทย์เลย ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเคสในกลุ่ม gaming เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปรู้จักเคสในกลุ่ม Non Gaming ของ ASUS กันบ้างดีกว่า ถึงจะเป็น Non Gaming แต่บอกเลยภาพรวมหรือว่าฟังก์ชันที่มันให้มาเนี่ยแจ่มไม่แพ้กลุ่ม gaming เลยนะ สำหรับซีรีส์ที่อยู่ในกลุ่มของ Non Gaming เนี่ยนะครับ ASUS ก็จะมีทั้งหมด สอง ซีรีส์ด้วยกันก็คือซีรีส์ของ Prime นะครับแล้วก็ Pro Art เดี๋ยวไปดูที่ Prime กันก่อนดีกว่านะครับ รหัสเคสเนี่ยจะมาเป็น สองศูนย์หนึ่ง เป็นเคส Micro เอ ที เอ็กซ์ นะครับ ต้องบอกงี้ว่ามันถูกออกแบบมาแบบชาญฉลาดมากนะครับ เรียบง่ายอ่ะดูหรู แต่ว่ามีความระบายความร้อนที่ดีมากๆนะครับตัวนี้มาในขนาดที่กระทัดรัดไม่ได้สูงมาก แต่เคสมันจะเน้นยาวไงถึงจะเป็นเคสที่ fix ไว้แค่บอร์ดไมโครเนี่ย แต่ว่ามันใส่ฮาร์ดแวร์ได้แบบจัดเต็มได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ซี พี ยู แรงๆ หรือว่าเป็นการ์ดจอตัวแรงๆเนี่ย ตัวนี้ใส่ได้หมดเลยสำคัญที่สุดนะครับ ค่าตัวของมันเนี่ย สองพัน ถึง สองพันห้าร้อย เองจะอยู่ช่วงช่วงนี้แหละสำหรับ เอ พี สองศูนย์หนึ่ง เอ พี สองศูนย์หนึ่ง มันเหมาะกับใคร อย่างแรกนะครับ คนที่มองหาเคสเล็กแต่ความจุเยอะ ถึงตัวเมนบอร์ดจะรองรับอยู่แค่ สองไซส์นะครับ ก็คือว่า ไอ ที เอ็กซ์ กับ Micro เอ ที เอ็กซ์ แต่ว่าต้องบอกว่าบอร์ดสมัยนี้เนี่ย ต่อให้เป็นไมโครหรือเป็นมินิเองเนี่ย แต่ฟังก์ชันเนี่ย มันมีบอร์ดที่จัดเต็มมาให้ได้แล้วนะครับสำหรับการ์ดจอนะครับ ยาวสูงสุดที่เคสตัวนี้ใส่ได้เนี่ยมันอยู่ประมาณ สามสิบสี่ เซนอ่าก็ถ้าเป็นการ์ดจอกลุ่ม Mid to High เนี่ยน่าจะใส่ได้แล้ว แถมบางตัวบางค่ายเนี่ยมาเป็น สอง พัดลมนี้สบายเลยใส่ใส่ได้แน่ๆนะครับ ถึงจะเป็นเคสไมโครเนี่ย แต่มันใส่ชุดน้ำสามตอนได้ทางด้านบน ถ้าใครอยากได้ ซี พี ยู แรงๆเนี่ยชุดน้ำสามตอนอย่างน้อยๆต้องมาแล้ว ตัวนี้ใส่ได้สบายนะด้านบนเนี่ย อีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำ ถ้ามองหาเคสที่การระบายความร้อนดีๆสักตัวขนาดที่ไม่ใหญ่มาก ตัวนี้ก็แนะนำอยู่นะ ทั้งรอบตัวของของเขาเนี่ยจะเป็นแผงตาข่าย รองรับพัดลม หก ตัวด้วยกันนะครับ ทางด้านบน สามอ่ะ ทางด้านล่าง สอง แล้วก็ทางด้านหลัง หนึ่ง ผมมองว่ามันก็เพียงพอสำหรับการสร้างทิศทางของ Airflow ที่ดีสำหรับอีกกลุ่มนึงนะครับ ที่ผมมองว่าเหมาะกับ เอ พี สองศูนย์หนึ่ง นี่ก็คือว่าสายมินิมอลนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยภาพรวมโต๊ะคอมที่วางตัว เอ พี สองศูนย์หนึ่ง เนี่ยมันจะยังมีความเรียบง่ายน่าใช้มินิมอล ถ้าเกิดคุณใส่พัดลม อาร์ จี บี เข้าไปเนี่ย มันก็ยังติดกลิ่นของเกมเมอร์อยู่เล็กๆ อ่า แต่ก็เป็นเกมเมอร์ที่สไตล์มินิมอลแล้วกัน สุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้เคสตัวไม่ใหญ่มากอ่ะอยากใช้ ซี พี ยู แรงๆเพื่อทำงานแต่ติดการ์ดจอกลางๆไว้เล่นเกมได้บ้าง มี Airflow ดีๆเนี่ยตัวนี้ก็เหมาะเลยผมก็แนะนำอีกหนึ่งตัวนะครับ มาที่ตัวสุดท้ายแล้วกันอ่ะถึงจะเป็นตัวสุดท้ายของกลุ่ม Non Gaming เนี่ยแต่ผมยกให้เป็น top tier ของ ASUS เลยนะตัวเนี้ยลองใช้และโดนเลยนะครับ ก็คือเคส Pro Art นั่นเองสำหรับซีรีส์ Pro Art เนี่ยมันถูกวางไว้เป็นซีรีส์ที่เหมาะกับครีเอเตอร์หรือว่าสายทำคอนเทนต์เพราะว่าต้องการใช้คอมสำหรับทำงาน Workstation หรือว่าต้องการ Airflow ดีๆ ซีรีส์นี้ถูกวางไว้อย่างนี้เลยนะ ตัวซีรีส์ Pro Art นะครับณวันที่รีวิวตอนนี้เนี่ยเขาจะออกมา หนึ่ง รุ่นด้วยกันก็คือตัว เอ พี หกศูนย์สอง นะครับสำหรับ เอ พี หกศูนย์สอง นะครับ เป็น Mid Tower ออกแบบมาเพื่อสาย Creative โดยเฉพาะนะครับ ทั้งเรื่องดีไซน์ฟังก์ชันต่างๆ นานาที่ให้มาเนี่ยอ่ะ Pro Art เหมาะกับใครนะครับ หลักๆเลยก็คงหนีไม่พ้นสาย Creator เนี่ยคือ มันเป็นธงที่ ASUS เนี่ยออกแบบมาเพื่อสาย Creator โดยเฉพาะอยู่แล้วนะครับสำหรับซีรีส์ Pro Art เนี่ยตัว Pro Art เองเนี่ยรองรับเมนบอร์ดได้สูงสุดคือ eATX เลยนะ บอร์ดใหญ่ก็ใส่ได้ ที่สำคัญเคส Pro Art เนี่ยใส่การ์ดจอได้เนี่ยคือมาแรงแซงทุกเคสเลยนะ มันใส่ได้ยาวสุด สี่สิบห้า เซน อย่างที่ผมบอกแล้วครับว่าตัวนี้เน้นการใช้งานจริงๆนะ ตัว เอ พี หกศูนย์สอง เนี่ยรองรับตัวหม้อน้ำได้ทั้งหมด สอง จุดนะครับ คือทั้งด้านบนและด้านหน้า แล้วทั้ง สอง จุดที่รองรับเนี่ยรองรับได้สูงสุดก็คือ สิบสี่ สาม ตอนเลยนะ จริงๆ ตัวชุดน้ำของ Pro Art เนี่ยเขาก็มีอยู่นะ เป็นชุดน้ำในซีรีส์ Pro Art แล้วก็เป็นชุดน้ำขนาด สิบสี่ สาม ตอนเนี่ยแหละ แต่ความโหดคือชุดน้ำ Pro Art เนี่ยพัดลมเป็นน็อกตัว ก็คือตัวเคสเนี่ยถูกออกแบบมาสำหรับการระบายความร้อนขั้นสุดนั่นเองสำหรับตัว เอ พี หกศูนย์สอง นะครับ อีกหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับเคส Pro Art เองเนี่ยก็คือเรื่องพอร์ตด้านหน้าออกแบบมารองรับการทำงานที่หลากหลาย ที่สำคัญเนี่ยตัว Pro Art มันจะไม่มีไฟจากพัดลมมาทำให้เราเสียสมาธิเวลานั่งเขียนแบบหรือนั่งทำงาน มันก็ทำให้นั่งทำงานได้ยาวๆเลย แล้วก็ลมจากตัวเคสเองก็เย็นด้วยนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของฟังก์ชันที่เขาให้มาแหละ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดฝาแบบ Toolless ก็คือไม่ต้องใช้ไขควงกับน็อตใช้แค่กดเอา แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์จับฝุ่น รวมถึงเวลาเราจะเคลื่อนย้ายด้วยเนี่ย ย้ายเครื่องไงจะเอาไปสตรีมมิ่งที่ห้องนู้นห้องนี้อะไรเงี้ย Pro Art จริงๆ มันแอบมีล้อเล็กๆอยู่นะ คือถ้าเอามือผลักปกติเนี่ยมันไม่ไปนะ เราจะต้องยกเคสขึ้นมาให้มันหัวเชิดประมาณ สี่สิบห้า ล้อมันถึงจะแตะพื้น แล้วก็ลากไปได้เลย เฮ้ยอันนี้ดีมากเลยนะสำหรับใครที่เคลื่อนย้ายเคสบ่อยๆ อ่า คือต้องบอกอย่างนี้ว่าตัว Pro Art จริงๆ มันมีหูหิ้วนะ แต่ว่าการดีไซน์หูหิ้วของ Pro Art เนี่ยไม่ทำแบบโจ่งแจ้งทำเป็นร่องให้เราสอดมือเข้าไปยกได้เฉยๆ อย่างที่ผมบอกครับว่าคิดมาแล้ว แล้วก็ต้องการให้ภาพรวมมันเรียบหรูจริงๆ เขาถึงออกแบบให้มัน มีภาพรวมแบบนี้อ่าสำหรับอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยผมอยากจะแนะนำก็คือว่าคนที่กำลังมองหา solution การระบายความร้อนที่แบบสูงจริงๆอ่ะอ่า ProArt นี่คือเหมาะเลย ด้วยขนาดพัดลมที่รองรับด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องการออกแบบภายในตัว ProArt เองเนี่ยบริเวณ cover ของ Power Supply มันมีการปาดเอียงเพื่อสร้างทิศทางลมจากทางด้านหน้าเนี่ยให้ขึ้นไปหาการ์ดจอ รวมถึงตรง cover ของ ยี่สิบสี่ pin ด้วยอ่ะตัวนี้ก็มีการปรับรูปทรงเพื่อผันทางลมให้ส่งไปทางด้านหลังอ่าตัวนี้ก็เป็น solution เล็กๆน้อยๆที่เขาใส่ใจเพื่อให้การระบายความร้อนมันออกมาดีที่สุดนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ตัวฝาข้าง Temper Glass ของตัว เอ พี หกศูนย์สอง เนี่ย มันจะเจาะรูไว้ตรงตำแหน่งของการ์ดจออ่ะตัวเนี้ยเพื่อให้การ์ดจอสามารถดึงลมจากภายนอกเข้าไปได้อีก คือถ้ากลัวว่าลมจากด้านหน้าเนี่ยจะส่งมาไม่ถึงการ์ดจอเนี่ยรูรังผึ้งตรงเนี้ยมันจะทำให้การ์ดจอดึงลมจากภายนอกเข้าไปได้อีกสำหรับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะแนะนำให้ไปลองหาใช้กันดูเนี่ยก็คือว่า เป็นเกมเมอร์ที่ไม่ได้แคร์แสงไฟ อาร์ จี บี คือมีไม่มีก็ช่างมันแต่ว่าเน้น performance เน้นเรื่องของการใช้งานไว้ก่อน คือ ProArt น่ะมันใส่การ์ดจอได้สุด ก็อยากจะแนะนำจริงๆนะครับสำหรับเกมเมอร์ที่กำลังมองหา performance แต่ว่าไม่ได้แคร์แสงไฟจาก อาร์ จี บี มากว่าจะต้องมีจะต้องฉ่ำจะต้องอะไร ตัวเนี้ยอย่างแจ่มเลยนะครับ สุดท้ายนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาเคสไว้ทำงานสักตัวมี innovation ที่ดี แล้วก็ไม่มีแสงไฟมารบกวนสายตา ผมแนะนำ ProArt เลยนะ เป็นไงกันบ้างนะครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้หลาย ๆ คนก็รู้จักเคสของ ASUS ไปแล้ว ก็อย่างที่บอกแหละครับว่ามันจะมีทั้งกลุ่มของ gaming และ non gaming ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันก็มี character มันก็มีจุดประสงค์ในการออกแบบมาต่างกันนะ บางทีเนี่ยผมเป็นเกมเมอร์แต่ว่าอยากจะได้เคสทำงานเอาไว้ใช้ เพราะว่าผมเป็นเกมเมอร์ที่ไม่ชอบแสงไฟ อาร์ จี บี อยากจะได้ทางลมดีๆ ผมก็ไปชอบ ProArt ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ผมก็พามารู้จักเคส ASUS นะ ในแต่ละซีรีส์ในแต่ละรุ่นว่ามันมี character ยังไง แล้วก็จุดประสงค์ในการออกแบบของเขาเนี่ยเขาทำมาเพื่ออะไรสำหรับแฟนๆ ASUS เนี่ยถ้าดูจนจบก็ผมว่าน่าจะได้คำตอบแล้วว่าเฮ้ยตัวเราเนี่ยเราเหมาะกับเคสรุ่นไหน หรือว่าเหมาะกับซีรีส์อะไรอ่าบางบางซีรีส์เนี่ยมันจะมีหลายรุ่นสำหรับเคสนะ ผมลากันไปเท่านี้ดีกว่าสำหรับการพามาแนะนำให้รู้จักเคสของ ASUS นะครับ ส่วนถ้าใครถูกใจเนี่ยก็ฝากกด Subscribe กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปเท่านี้ดีกว่านะครับ สวัสดีครับ